นายกสมาคมอสมจังหวัดเชียงใหม่ กำนันผู้ใหญ่บ้านวิทยากร นอสม และผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน
อสมจู ผมถือสัญญาณต้องเป็นสามครั้งนะครับสามครั้งต้องจบนะครับ
ไทยของร้อยและหมู่
และจากนี้ไปคือ ระเบียบในการดูแลธง เริ่มต้นด้วยธง ธง
เหมือนฮักก้า
รวมดวงใจกันยึดมั่นสามัคคี เราทุกชีวิตคือพี่น้องกันเข้ามาเถิดนา จะฝ่าปัญหา สร้างสรรค์ความดี ฝากเสียงเพลงลอยยาว ไกล ด้วยสายสัมพันธ์ รักกันไม่สาง ไปแดนดินไทยมี
เท้าผมด้วย เซลก็ได้มันช่วยหนักมือ ดีนะพ่นยามาแล้วอ่ะ
เส้นทางชุมชนและทุกทุกทาง จะมุ่งสร้างการ
เธอไม่รอแล้วพี่เสียใจนะชอบฟังแรปพี่ชอบฟังลำโอ้แม่ยามคำมีไปมีใหม่เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอปและเธอ
ไปร้องเพลงต่อ
น้อยหมี หมีน้อยแล้วน้อยหมี น้อยหมีแล้วหมีน้อยเยี่ยมเลย
หมี หมี เอ๋ นมอาหลับตายิ้มยิ้มหมุน หลับตาหมุนตัวหลับตายิ้มหมุนตัวหมุนตัวไปซ้ายหมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางซ้าย
รอบบ้านให้สะอาดสวยงาม แล้วก็ปรับเอ่อแล้วก็ทำเป็นนิสัยตัวเองนะเจ้า แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืม
ไม่ได้ในการ entertain เนาะอย่าว่ากันนะคะ อ๋อค่ะ
เอ่อถ้านั้นรบกวนอาจารย์พี่นูช่วยนำทีมอสมเข้าไปดู
อ๋อได้เลยค่ะได้เลยเพราะเป็นเรื่องใหญ่
เจ้า อ๋อดีมากเจ้าแล้วก็ให้ยังไงมัน
อ๋อสีสีแดงผม
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้เอาสีม่วงแล้วไม่ต่อ สามสิบวินาทีสุดท้าย เอาสีสีเขียว
ร่ำรวยเงินทองล้น ให้โอกาสมากมียายืน วันสิ่งใดอายุ มากยืน อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อธิษฐานก่อนครับอธิษฐานก่อน เราพร้อมกันเป่าพร้อมกันนะครับอธิษฐาน
ปรารถนาสิ่งใดที่ดีที่งาม ที่เจริญเป็นไปด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ก็ขอให้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ ผู้เป็นพลังของแผ่นดิน เป็นศูนย์รวมดวงใจของคนไทยทั้งชาติ และต่อหน้าภาพถ่ายบิดาอสม นายแพทย์อมร นนทสุต ร่วมมือ ร่วมใจ มโนเศรษฐา มโนมายา ท่านทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธาน สำเร็จลงได้ด้วยใจ และร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ร่วมปณิธานเดียวกัน เสียสละเพื่อสร้างให้ประชาชนมีสุขภาพดีขึ้น พัฒนาองค์กรอสม ให้เป็นไปตามคำปฏิญญาของอสมที่ว่า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จะทำหน้าที่เป็นผู้แทนของหมู่บ้าน ในการแก้ข่าวร้าย กระจายข่าวดี ชี้บริการ ประสานงานสาธารณสุข บำบัดทุกข์ประชาชน และดำรงตนเป็นตัวอย่างที่ดี
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง